GMC Sierra EV รุ่นปี สองพันยี่สิบหก ได้ยกระดับตำนานความแข็งแกร่งของรถกระบะ จี เอ็ม ซี มาสู่ยุคไฟฟ้าอย่างเต็มรูปแบบ ด้วยการผสมผสานพลังเทคโนโลยี และความหรูหราที่ลงตัวรถรุ่นนี้สร้างขึ้นบนแพลตฟอร์มลิเธียมที่ล้ำสมัยของ จี เอ็ม มาพร้อมขุมพลังไฟฟ้าที่ให้กำลังสูงสุดถึง เจ็ดร้อยห้าสิบสี่ แรงม้า และแรงบิดทันใจ เจ็ดร้อยแปดสิบห้า ปอนด์ฟุตในรุ่น Denali Edition หนึ่ง ทำให้สามารถเร่งจาก ศูนย์ ถึง หนึ่ง ศูนย์ ศูนย์ กิโลเมตรชั่วโมงได้ภายในเวลาเพียง สี่จุดห้า วินาที ประสิทธิภาพอันทรงพลังนี้ยังตอบโจทย์การใช้งานเชิงพาณิชย์ และงานหนัก ด้วยความสามารถในการลากจูงสูงสุดถึง เก้าพันห้าร้อย ปอนด์และบรรทุกได้ราว หนึ่งพันสี่ร้อย ปอนด์ จึงเป็นรถที่เหมาะทั้งใช้งานส่วนตัวและงานอาชีพแบตเตอรี่ขนาดใหญ่ สามารถวิ่งได้ไกลกว่า สี่ร้อย ไมล์ต่อการชาร์จเต็มหนึ่งครั้ง ช่วยลดความกังวลเรื่องระยะทางได้อย่างมาก อีกทั้งยังรองรับการชาร์จเร็ว ดี ซี สูงสุด สามร้อยห้าสิบ กิโลวัตต์ ซึ่งสามารถเติมระยะทางได้ประมาณ หนึ่งร้อย ไมล์ภายในเวลาเพียง สิบ นาทีเหมาะสำหรับการเดินทางไกล โดยไม่ต้องเสียเวลานาน ภายในห้องโดยสารของ Sierra EV สร้างบรรยากาศแบบรถ เอส ยู วี หรูหรา ด้วยวัสดุระดับพรีเมียมเบาะหนังคุณภาพสูงไม้แท้ และโลหะขัดเงาตกแต่งได้อย่างมีรสนิยม หน้าจอสัมผัส ขนาด สิบหก แปด นิ้วในแนวตั้งเป็นศูนย์กลางควบคุมระบบความบันเทิง และการเชื่อมต่อรองรับ Apple CarPlay Android Auto และ Google Services ในตัวพร้อมด้วยชุดเครื่องเสียง Bose สิบสี่ ลำโพงที่มอบประสบการณ์เสียงรอบทิศทางอย่างยอดเยี่ยมหน้าจอดิจิทัล แสดงข้อมูลผู้ขับขี่ที่ปรับแต่งได้รวมถึงพื้นที่ภายในกว้างขวาง และพื้นห้องโดยสารเรียบเนียนจากการจัดวางแบตเตอรี่แบบลิเธียมช่วยเพิ่มความสะดวกสบาย และพื้นที่จัดเก็บของ ดีไซน์ภายนอกยังคงเอกลักษณ์ความแข็งแกร่งของ จี เอ็ม ซี ไว้ พร้อมผสมผสาน องค์ประกอบที่ล้ำสมัย ให้รู้ทันทีว่านี่คือรถไฟฟ้าด้านหน้ามาพร้อมลายไฟเลดแบบใหม่ ที่แทนที่กระจังหน้าแบบเดิมเสริมทั้งภาพลักษณ์ และหลักอากาศพลศาสตร์อีก ทั้งยังมี Multi-Pro Midgate ซึ่งสามารถขยายกระบะบรรทุกให้ยาวเข้าไปในห้องโดยสารเพิ่มความยืดหยุ่น ในการบรรทุกและฟังก์ชัน Power Station Pro ที่สามารถจ่ายไฟให้เครื่องใช้ไฟฟ้าหรือบ้านได้เมื่อจำเป็น ระบบช่วยขับขี่ก้าวหน้าครบครันเช่น Super Cruise ขับขี่อัตโนมัติแบบไม่ใช้มือบนทางหลวง ที่กำหนดกล้องรอบคัน สามร้อยหกสิบ องศาเบรกฉุกเฉิน อัตโนมัติระบบช่วยบังคับพวงมาลัยหลบมุมอับสายตารวม ถึงระบบกันสะเทือนแบบถุงลมที่สามารถยกตัวรถสูงขึ้นได้ สอง นิ้ว เพื่อเพิ่มความสูงจากพื้น และระบบบังคับเลี้ยวสี่ล้อที่ช่วยให้เลี้ยวได้แคบลงทั้งในเมืองหรือเส้นทางออฟโรด GMC Sierra EV สองพันยี่สิบหก จึงเป็นการก้าวข้ามไปอีกขั้นของรถกระบะในตำนานผสานเทคโนโลยีไฟฟ้าล้ำสมัยกับสมรรถนะระดับแถวหน้า และความสะดวกสบายอย่างเหนือชั้นมุ่งตอบโจทย์ทั้งกลุ่มผู้ใช้รถกระบะแบบดั้งเดิมกลุ่มที่สนใจรถไฟฟ้าไปจนถึงผู้ที่ชื่นชอบรถหรูความสามารถความอเนกประสงค์ และระยะทางวิ่งที่ยาวนานของ Sierra EV กำหนดมาตรฐานใหม่ให้กับตลาดรถกระบะไฟฟ้าในอนาคต เป็นอีกบทพิสูจน์ว่าวิวัฒนาการไปสู่พลังงานสะอาด ไม่จำเป็นต้องเสียความแข็งแกร่งที่ผู้ใช้ จี เอ็ม ซี ชื่นชอบแต่กลับยกระดับให้ดีขึ้นกว่าเดิม ในทุกมิติ